ประคบเย็นหน่อย
ฉันทำเองได้
เพื่อป้องกันคุณแอบกินให้ผมทำเอง เป็นเพราะผมอย่างนั้นเหรอ
เออไม่ค่ะ
ไม่ใช่จริงเหรอ
ไม่ใช่จริงๆเป็นเพราะฉันทะเลาะกับแม่ แล้วฉันยังพูดทำร้ายท่านด้วย
ผมช่วยฆ่าเชื้อให้นะ ส่งมา ผมเป็นหมอนะ เจ็บหน่อยนะทนไว้ คือเสร็จแล้ว
อืมขอบคุณค่ะ
อยากกินอะไรไหม เดี๋ยวผมเลี้ยง หรือไม่